สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MotorMind แหล่งรวมของพลังความแม่นยำ และความหลงใหลในยนตรกรรมถ้าคุณเพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเข้าร่วมกับครอบครัวคนรักรถของเราที่เติบโตขึ้น เรื่อยๆ จากทั่วทุกมุมโลก เพราะวันนี้เรามีสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากจะมาพูดถึงกัน นั่นก็คือ Toyota Hilux Travo 2026 รุ่นใหม่ล่าสุด Toyota เป็นชื่อที่หมายถึงความน่าเชื่อถือ สมรรถนะ และนวัตกรรมมาโดยตลอด โดยเฉพาะ Hilux ที่ได้ชื่อว่าเป็นรถกระบะที่แข็งแกร่งที่สุดรุ่นหนึ่งในโลกไม่ว่าจะเป็นการลุยทะเลทรายลากของหนักบนทางเขาหรือวิ่งบนถนนในเมือง Hilux ก็ยังคงยืนหยัด ในฐานะสัญลักษณ์แห่งความทนทานแต่ในปี 2026 Toyota ตัดสินใจยกระดับมันขึ้นไปอีกขั้น Hilux Travo 2026 ไม่ใช่แค่กระบะธรรมดา แต่มันคือการปฏิวัติบนสี่ล้ออย่างแท้จริง เพียงแรกเห็น Hilux Travo 2026 ก็สะกดทุกสายตาด้วยดีไซน์ ภายนอกที่ถูกออกแบบใหม่ ทั้งหมดทีมดีไซน์ของ Toyota ได้ผสมผสานความแข็งแกร่งเข้ากับความล้ำสมัย ได้อย่างลงตัวด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ สีดำด้านที่ดูดุดันยิ่งขึ้น ขนาบข้างด้วยไฟหน้าเลดเมทริกซ์ดีไซน์คมกริบให้ลุคที่เฉียบ และทรงพลังกันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวและเพิ่มประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์ พร้อมไฟตัดหมอกในกรอบโครเมียมเพิ่มความหรูหรา แต่ยังคงความบึกบึนไว้ครบถ้วน ฝากระโปรงหน้ามีเส้นนูนเพิ่มความรู้สึกถึงพลังที่ซ่อนอยู่ส่วน ด้านข้างมีเส้นสายตัวถังที่เฉียบคมเพิ่มความโดดเด่นเทอร์โบยังถูกยกสูงขึ้น พร้อมซุ้มล้อกว้างขึ้นดูพร้อมลุยทุกเส้นทางล้ออัลลอยขนาด 18 ถึง 20 นิ้ว แล้วแต่รุ่นย่อย เสริมความสง่างาม และความมั่นใจให้กับตัวรถ ส่วนท้ายได้รับการออกแบบใหม่ ด้วยไฟท้ายเลดรูปทรงโฉบเฉี่ยวเชื่อมต่อด้วยแถบสีดำ พร้อมโลโก้โตโยต้าเด่นชัดฝากระโปรงท้ายมาพร้อมระบบเปิดนุ่มนวลและขั้นบันไดที่กันชนหลังเพื่อให้ขนของได้สะดวกขึ้น อีกทั้งยังมีระบบฝากระโปรงท้ายแบบหลายฟังก์ชัน ที่ได้แรงบันดาลใจจากรถกระบะอเมริกัน สามารถเปิดได้หลายรูปแบบตามการใช้งาน แต่ Hilux Travo 2026 ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ มันคือการผสมผสานระหว่างพลัง และเทคโนโลยีอย่างลงตัวใต้ฝากระโปรงคือขุมพลังไฮบริดรุ่นแรก ในตระกูล Hilux Toyota ตั้งใจให้รุ่นนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่ผสมความแรงเข้ากับความประหยัดตัวเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.8 ลิตรทำงานรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ 250 แรงม้า และแรงบิดมหาศาลถึง 550 นิวตันเมตร ระบบไฮบริดนี้ไม่เพียงเพิ่มพลังเท่านั้นแต่ยังช่วยให้ประหยัดน้ำมันขึ้นกว่าเดิม ถึง 20% โตโยต้าระบุว่าเทอร์โบรุ่นใหม่นี้ตอบโจทย์ทั้งความแรงและความคุ้มค่า และเมื่อถึงเวลาลุยออฟโรดมอเตอร์ไฟฟ้าจะให้แรงบิดทันทีช่วยให้ควบคุมรถได้มั่นใจขึ้นทั้งบนทางชัน และพื้นลื่นแบตเตอรี่ถูกติดตั้งไว้ใต้เบาะหลังทำให้ไม่เสียพื้นที่ และระยะความสูงใต้ท้องรถ สำหรับคนที่ยังชอบเครื่องยนต์แบบดั้งเดิม โตโยต้าก็ยังมีรุ่นเครื่องดีเซล 2.4 ลิตร และเบนซิน 2.7 ลิตร ให้เลือก โดยทั้งหมดจับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ให้การขับขี่ที่ลื่นไหลไม่ว่าบนถนนหรือเส้นทางลุย ในด้านโครงสร้างโตโยต้าได้พัฒนาแชสซีใหม่บนแพลตฟอร์ม TNGA-F ตัวเดียวกับ Land Cruiser 300 ซึ่งให้ความแข็งแรงและสมดุลของน้ำหนักที่ดียิ่งขึ้นช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ ด้วยโช้คและคอยล์สปริงที่ให้ความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความแกร่งไม่ว่าจะผ่านหิน หรือวิ่งบนถนนเรียบ Hilux Travo ก็ยังให้ความมั่นคงและสบาย ห้องโดยสารคืออีกจุดที่โตโยต้าพัฒนาอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเปิดประตูเข้ามาคุณจะพบกับวัสดุพรีเมียมพื้นผิวสัมผัสนุ่ม และแผงคอนโซลที่ออกแบบใหม่ ให้เรียบหรูและทันสมัยด้านหน้ามาพร้อมหน้าจอมาตรวัดดิจิทัล 12.3 นิ้ว และจออินโฟเทนเมนต์กลางขนาด 14 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ระบบนี้มาพร้อมระบบ Smart Connect OS ของ Toyota ที่อัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านคลาวด์ได้มีระบบนำทางในตัวและสั่งงานด้วยเสียง ได้พวงมาลัยดีไซน์ใหม่ มีปุ่มควบคุมระบบ Cruise Control อัตโนมัติ และระบบช่วยขับขี่ต่างๆ ภายในตกแต่งด้วยไฟ Ambient รอบแผงประตูและคอนโซลเพิ่มบรรยากาศหรูหราในทุกการเดินทาง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้พร้อมระบบระบายอากาศ และระบบบันทึกตำแหน่งคนขับด้าน หลังมีพื้นที่ขากว้างขึ้น ช่องชาร์จ USB-C และช่องแอร์แยกเฉพาะเพิ่มความสะดวกสบายอย่างแท้จริง ในด้านความปลอดภัย Hilux Travo 2026 มาพร้อมชุดระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด มีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบ ช่วยรักษาเลนระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนรถตัดหลังและกล้องรอบคัน 360 องศา พร้อมโหมดมองพื้นใต้รถสำหรับออฟโรด ช่วยให้ขับผ่านเส้นทางยากๆ ได้มั่นใจยิ่งขึ้น Travo ยังมาพร้อมระบบเชื่อมต่อ Wi-Fi 4G ระบบนำทางบนคลาวด์และแอป Toyota Connect ที่ให้คุณตรวจสอบน้ำมันสตาร์ทรถจากระยะไกลหรือหาตำแหน่งรถผ่านมือถือได้ง่าย ๆ ในด้านสมรรถนะ Hilux Travo ยังคงความแข็งแกร่ง ระดับตำนานสามารถลากจูงได้สูงสุดถึง 3.5 ตัน และบรรทุกได้เกือบ 1 ตันระบบไฮบริดช่วยเพิ่มแรงบิดให้สม่ำเสมอขึ้นระบบขับเคลื่อน4ล้อได้รับการปรับปรุงใหม่ พร้อมโหมดการขับขี่หลายแบบเช่น Eco Normal Sport และ Off-Road นอกจากนี้ยังมีระบบ Cruise Control ช่วยควบคุมคันเร่งและเบรกอัตโนมัติบนทางชัน อีกหนึ่งเทคโนโลยีใหม่คือ Terrain Response System ที่จะปรับระบบขับเคลื่อนและช่วงล่าง โดยอัตโนมัติตามพื้นผิวถนนไม่ว่าจะเป็นทรายหิมะหินหรือโคลน นอกจากความแกร่ง Hilux Travo ยังขับสบายขึ้นกว่าเดิมเสียงรบกวนในห้องโดยสารถูกลดลงระบบกันสะเทือนทำงานได้เนียนกว่าเดิมเหมาะทั้งใช้งานในเมือง และลุยในวันหยุดสุดสัปดาห์ โตโยต้ายังมีให้เลือกหลายรุ่นตั้งแต่รุ่นพื้นฐาน ไปจนถึงรุ่น GR Sport ที่แต่งพิเศษ พร้อมช่วงล่างสปอร์ตคาลิเปอร์เบรกสีแดงโลโก้ GR รอบคันและภายในสปอร์ตสีดำแดงสุดพรีเมียม สีตัวถังมีให้เลือกใหม่ เช่น Lunar Silver Inferno Red Army Green และแบบทูโทนหลังคาดำที่ดูโดดเด่นมาก ราคาคาดว่าจะเริ่มต้นราว 38,000 ดอลลาร์สหรัฐ และรุ่นท็อปไฮบริด GR Sport อยู่ที่ประมาณ 55,000 ดอลลาร์ ซึ่งถือว่ายังคุ้มค่ากับสมรรถนะ และเทคโนโลยีที่ให้มา คู่แข่งโดยตรงก็มีทั้ง Ford Ranger Isuzu D-Max Mitsubishi Triton และ Nissan Navara แต่ Hilux Travo 2026 มีความได้เปรียบในด้านความทนทานเทคโนโลยีไฮบริดและคุณภาพระดับโลก สิ่งที่ทำให้ Travo รุ่นนี้พิเศษที่สุดคือแนวคิดเบื้องหลังมันคือการผสมผสานระหว่างความยั่งยืนกับพลังความแข็งแกร่งกับความทันสมัย และความสบายกับสมรรถนะ ลองจินตนาการถึงการขับมันขึ้นเขาเสียงเครื่องดีเซลผสานกับแรงดันไฟฟ้าจากมอเตอร์ที่ส่งพลังอย่างต่อเนื่อง หรือจะเป็นความรู้สึกเมื่อได้นั่งในห้องโดยสารสุดหรูหลังวันทำงานหนัก Hilux Travo 2026 คือคำตอบของทั้งสองโลก ระบบไฮบริดของโตโยต้าไม่ต้องชาร์จไฟจากภายนอก เพราะใช้ระบบชาร์จอัตโนมัติ จากการเบรก และเครื่องยนต์ทำให้ดูแลรักษาง่าย และทนทานโตโยต้ายังออกแบบให้ชิ้นส่วน เป็นแบบ modular เพื่อซ่อมบำรุงได้สะดวก Hilux Travo 2026 เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ต้องการรถกระบะที่ทำงานหนักได้ ในวันธรรมดา และพร้อมลุยในวันหยุดเหมาะกับเจ้าของธุรกิจนักผจญภัย หรือครอบครัวที่ต้องการทั้งความแกร่ง และความสะดวกสบายไม่ว่าจะลากของหนักวิ่งไกล หรือขับในเมือง Travo ก็พร้อมตอบโจทย์ทุกการใช้งาน โตโยต้ายังได้แย้มว่าในอนาคตอาจมีรุ่นไฟฟ้าล้วนตามมา ซึ่งจะต่อยอดจากเทคโนโลยีไฮบริดของ Travo รุ่นนี้ ทุกเจเนอเรชันของ Hilux ล้วนยกระดับมาตรฐานขึ้นและ Hilux Travo 2026 ก็เช่นกันมันแสดงให้เห็นว่าพลังสามารถอยู่ร่วมกับความรับผิดชอบ ได้ความแกร่ง สามารถอยู่คู่กับความหรูหราได้และอนาคตรถกระบะได้มาถึงแล้วจริง ๆ จากดีไซน์ภายนอกอันทรงพลังถึงหัวใจไฮบริดสุดล้ำจากภายในที่หรูหรา ไปจนถึงสมรรถนะออฟโรดอันยอดเยี่ยม Hilux Travo 2026 ไม่ใช่เพียงวิวัฒนาการแต่คือก้าวกระโดดแห่งยนตรกรรมของโตโยต้า แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Hilux Travo 2026 รุ่นใหม่นี้ คิดว่าระบบไฮบริดคือทิศทางที่ถูกต้องสำหรับ Hilux หรือไม่ ถ้ามีความคิดเห็นคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยผมอยากรู้ว่าคุณคิดยังไงบ้าง ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ช่อง MotorMind เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์รีวิวรถยนต์และข่าวสารยานยนต์ทั่วโลก จนกว่าจะพบกันใหม่ จงหลงใหลในพลังรักษาความแรงไว้และขับขี่ด้วยใจที่รักในเครื่องยนต์ นี่คือ MotorMind ขอลาไปก่อน